จะดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้าง บุญติดตามกรรมติดตนทุกหนแห่ง กราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรัก วันนี้มาพบเจอกับผมเช่นเคยครับ รายการอำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่า รายการนี้มีสาระดีๆมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยเหมือนทุกวัน วันนี้ผมก็มีวิธีการดูเบื้องต้นของพระเครื่องของครูบาอาจารย์สายกรรมฐานมาแนะนำเช่นเคยนะ วันนี้เราพูดถึงพระผงกันบ้างดีกว่า เพราะว่าทำพระเหรียญไปเยอะแล้ว สำหรับวัตถุมงคลที่อยู่ตรงหน้าพี่น้องเนี่ยเขาเรียกกันว่าพระผงพิมพ์เสาโบสถ์ของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋งปี 2516 นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งพระผงรุ่นนี้ถูกจัดสร้างถวายโดยพระอาจารย์ทองจือ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะพร้อมกับคุณลุงแก้วศิริรัตน์นะครับ เป็นผู้ร่วมกันจัดสร้างขึ้นมาเพื่อหากองทุนนะครับ ไปสร้างพระเจดีย์ถวายหลวงปู่ ซึ่งวัตถุมงคลที่สร้างในวาระนี้นี่มีหลายชิ้นด้วยกัน ส่วนพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยถูกจัดขึ้นทั้งหมด 3 วาระนะครับ วาระแรกเนี่ยประกอบพิธีนะครับที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ วาระที่2เนี่ยประกอบพิธีที่วัดวิเวกวนารามนะครับ ส่วนวาระสุดท้ายประกอบพิธีที่วัดดอยแม่ปั๋ง ทีนี้เป็นที่รู้กันดีนะว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่แหวนไม่ว่าจะพระผงก็ดีรูปหล่อนะครับ รวมไปถึงเหรียญต่างๆ ตั้งแต่มีราคาถึงไม่มีราคาเนี่ย เก๊ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยการจดจำแล้วก็ศึกษาก่อนสะสม น่าจะบอกวิธีการดูง่ายๆเลยนะครับ ส่วนมากวิธีการดูพระทั่วไปคือ1นะครับ พระผงเนี่ยห้ามผิดพิมพ์ เขาเรียกว่าห้ามผิดพิมพ์แหม ลิ้นก็ไม่สัมพันธ์กับปากซะแล้วอำนาจ <laughs> โอเคนะ พี่น้องสังเกตใบหน้าหลวงปู่ดีๆ ถ้าเป็น พระแท้เนี่ยใบหน้าจะเป็นแบบนี้เลย ห้ามเพี้ยนนะ พี่น้องสังเกตดีๆ สังเกตรายละเอียด สังเกตอะไรดีๆนะ เห็นไหม ต้องเป็นพิมพ์เนี้ยนะครับ และทีนี้ไอ้พิมพ์ที่โดนเก๊กันในสนามบ่อยๆ ก็คือเรามักจะไปเจอ ให้พี่น้องสังเกตดูด้านหลังนะครับ พี่น้องเห็นขอบไหม ขอบรอยลึกนะครับ ก็คือรอยลึกของขอบนี่แหละ ขอบมันจะตื้นนะพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องไปเจอขอบลึกบึ๋งเลยนะครับ อันนั้นระวังดีๆนะ โดนแน่นอน เนี่ยสังเกตขอบนะครับ ขอบขององค์พระเนี่ยมันจะตื้นนะครับ มันไม่ลึกมากนะครับกำลังพอดี จุดที่3ที่ผมมักจะเอาไว้สังเกตนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าพี่น้องรู้กันหรือเปล่า หรือเขามีบอกกันหรือยังนะครับ ผมก็จะดูรอยตัดที่ขอบ ของเนื้อผง เดี๋ยวผมจะประกบ3องค์ให้เห็นแบบชัดเจน จะได้เข้าใจง่าย นะ สมัยก่อนผมเคยถ่ายรูปลงไว้นะครับแต่ไม่รู้ว่ารูปหายหมดหรือยังพี่น้องสังเกตดู นะครับซุ่มซ่ามเหมือนคนส้วมซึมอีกแล้วอำนาจ เนี่ยสังเกตนะครับขอบบนเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแท่งนูนๆนะครับอยู่ที่ขอบถ้าเทียบแบบนี้จะเห็นเป็นสันเลย เห็นไหม พอสองถ้าเรายังไม่มั่นใจนะครับพลิกดู ด้านบนนะครับฝั่งขวามันก็จะเป็นแท่งเหมือนกัน เห็นไหมเนี่ยนะครับเป็นแท่งเลยนะครับเป็นแท่งสี่เหลี่ยมขนาดจะยาวสุดขอบนะครับนี่ ชัดเจนนะพี่น้อง โอเคนะเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเอาไม่ต้องลงกล้องหรอกเพราะว่ามองตาเปล่าก็เห็น นี่เห็นไหมเนี่ย นี่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจไม่เป็นไรเราเทียบดูสองฝั่งเลยแต่ที่จริงดูเมื่อกี้เนี้ยโอเคแล้ว นะฮะ ดูรอยเขาเรียกว่ารอยตัดนะ เนี่ยถ้าพี่น้องสังเกตดีๆนะครับรอยตัดมันจะขีดตรงกันเลยนี่ นี่นี่ ไม่ภาพผมก็ไม่เป็นใจเลยนี่เห็นไหม ขีดตรงกันนะครับอันนี้มันก็จะมีเส้น นะครับเนี่ยแค่นี้จบแล้วเราก็ได้พระแท้มาแล้ว แต่อย่างแรกพี่น้องอย่าลืมนะว่า พระผงรุ่นนี้นะครับ หน้าห้ามเพี้ยนนะครับสอง ขอบหลังต้องตื้นนะครับไม่ลึกนะถ้าลึกเมื่อไหร่เรียบร้อยเลยวันนี้นาฏก็มีเทคนิคดีๆมาฝากนะครับพี่น้องแค่นี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้อำนาจขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ